คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆนะครับแล้วรู้สึกว่ายังเจ็บปวดกับความรักอยู่ รู้สึกว่าตัวเองยังมีแผลในใจอยู่ บางทีต่อให้เรื่องนั้นมันอาจจะผ่านมาแล้ว สาม เดือน หก เดือน หรือบางทีถึงขั้นเป็นปีอย่างเงี้ยมันก็ยังทำให้คุณรู้สึกเลยว่าแผลในใจของคุณมันยังไม่หายไปสักที และบางทีคุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันต้องนานเท่าไหร่ ฉันถึงจะเจอหน้าเขาได้ ฉันถึงจะไม่ต้องรู้สึกอะไรกับเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้ว แบบที่ฉันเป็นอย่างทุกวันนี้อีก ผมเชื่อครับว่าทุกคนที่เลิกกับแฟนมาแล้วเจ็บมาก จะต้องเจอปัญหาแบบนี้ครับ คือแผลใจที่มันรักษาไม่หาย ซึ่งผมอยากจะบอกครับว่าสิ่งที่คุณกำลังพบเจออยู่เนี่ยครับ มันเป็นความรู้สึกครับ ที่ถ้าหากว่าคุณปล่อยมันไว้ให้เป็นแบบนั้นต่อไป ยิ่งคุณเป็นนานเท่าไหร่ มันยิ่งส่งผลพวงร้ายๆต่อคุณในอนาคตมากขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งนี้ครับมันจะเปลี่ยนนิสัยคุณครับ มันอาจจะทำให้คุณเป็นคนที่กลัวความรัก ขี้ระแวง ไม่ไว้ใจคน หรืออะไรก็แล้วแต่มากมายครับ ที่บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณรู้ตัวอีกที มันอาจจะเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรีบแก้ไขครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกครับว่ามันต้องทำยังไง ก่อนอื่นครับผมต้องบอกก่อนครับว่าแผลใจที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ คุณจะไม่มีทางลืมมันไปครับ มันจะไม่หายไปจากความทรงจำของคุณ แต่ว่าความรู้สึกที่คุณรู้สึกแย่อยู่ตอนนี้ สักวันหนึ่งมันจะหายไปครับ คุณแยกออกใช่ไหม ความทรงจำมันจะไม่หายไป คุณจะไม่มีทางลืม แต่ความรู้สึกมันจะหายไปเราเป็นแบบนี้กับทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เวลาที่คุณเจอเรื่องดีมาในชีวิตคุณ ให้นึกย้อนกลับไป สิบ ปี สิ่งดีๆที่มันแบบส่งผลต่อจิตใจคุณมากอะ มันยังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่ แต่ความรู้สึกตรงนั้นคุณอาจจะลืมไปแล้วว่ามันดีขนาดไหน ความรู้สึกแย่ๆก็เช่นเดียวกันครับ คุณเคยเสียของที่คุณรักมากๆไปไหม ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยเสียแฟนเก่าที่คุณรักมากๆไปไหม ในอดีตที่ผ่านมานานแล้วที่คุณรักเขามากอะ แล้วคุณก็เสียใจมากเวลาที่คุณเลิกกับเขา หรือบางคนถ้าไม่มีแฟนคุณลองนึกถึงสิ่งของที่คุณชอบมากๆ หวงมากๆ แล้วคุณเสียมันไปอ่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมมันถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้ ทำไมมันถึงเจ็บปวดขนาดนี้ แต่สุดท้ายพอคุณเติบโตขึ้นมา เรื่องราวเหล่านั้นก็กลายเป็นแค่ความทรงจำในสมองของคุณครับ แต่ว่ามันไม่ได้สร้างความรู้สึกเจ็บปวดให้คุณอีกต่อไปแล้ว วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ เพราะคุณยังรู้สึกอยู่ เราไม่ได้เจ็บปวดจากความทรงจำครับ เราเจ็บปวดจากความรู้สึกที่มันยังค้างอยู่ ถ้าหากว่าคุณไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้ว แน่นอนครับว่ามันก็จะไม่มีทางทำร้ายคุณได้อีก ขนาดแผลกายครับ คุณล้มมา คุณเป็นแผล แล้วมันก็เป็นแผลเป็น แต่มันไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้คุณอีกแล้ว แผลใจก็เช่นเดียวกันครับ คุณเจอเรื่องเจ็บช้ำมา คุณเสียใจ คุณเจ็บปวด แต่พอระยะเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดมันก็จะจางหายไป และมันก็จะกลายเป็นความทรงจำของคุณ เหมือนกับแผลเป็นบนตัวคุณนั่นแหละครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าถ้าหากว่าคุณปล่อยสิ่งเหล่านี้นานเกินไป มันจะไม่ดีกับตัวคุณ เพราะว่าเหตุการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะครับ มันทำให้หัวใจของคุณเนี่ยพังไป และบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่ามันพังยังไงอะ แต่ว่าคุณลองนึกภาพสิว่าเวลาที่คุณโดนใครหักหลังมา หรือคุณโดนโกงมา หรือคุณโดนอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณแบบเจ็บปวด ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนคุณยืมเงินคุณแล้วเขาก็ไม่คืนคุณ และคุณต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งเพื่อน เสียทั้งความรู้สึก และเหตุการณ์นั้นทำให้คุณพูดยังไงกับตัวเองครับ ในใจคุณจะพูดว่า ฉันจะไม่ให้เพื่อนยืมเงินอีกแล้ว เพราะฉันต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งเพื่อน เสียทั้งความรู้สึก ซึ่งถ้าหากว่าคุณเจ็บปวดกับมันนานเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ปมเนี้ยมันยิ่งลึกลงไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรล่ะ ที่เราจะทำให้เราสามารถหลุดจากแผลใจตรงนี้ไปได้เร็วที่สุด หนึ่งคือการที่คุณต้องอยู่กับปัจจุบันครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ยมันคือสิ่งที่มาจากอดีต มีคนเคยมาทำให้คุณเสียใจ เสียความรู้สึก เขาทำคุณแค่ครั้งเดียวครับ แต่ว่าความคิดของตัวคุณเองอ่ะ คุณเอามันมาคิดปรุงแต่งว่าทำไมเขาถึงทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ฉันผิดอะไร และยิ่งคุณคิดถึงเรื่องเขามากเท่าไหร่ มันจะเป็นนิสัยของคุณครับ ที่ทำให้คุณฝึกเป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องลบๆ ถ้าคุณไม่ฝึกห้ามความคิดเลย มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยไหลไปตามความคิดที่มันไม่ดีเป็นประจำ และสิ่งเนี้ยมันทำลายคุณทุกวันโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับ บางทีคุณก็ไม่สามารถหาเหตุผลได้ครับว่ามันเป็นเพราะอะไร สิ่งที่คุณควรจะคิดแทนคำว่าทำไมถึงต้องเป็นคุณ คุณควรจะคิดว่า อืม ฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้มา ฉันควรจะทำยังไงต่อดี ให้ฉันมีความสุขกับชีวิตฉันมากขึ้น อะไรที่เป็นบทเรียนให้ฉันได้ในเรื่องเรื่องนี้ หากว่าสิ่งนี้คุณรู้สึกว่ามันทำยาก มันควบคุมยาก วิธีที่สองครับ คือคุณต้องปรึกษาครับ หาคนที่คุณไว้ใจได้ คนที่เขารักคุณ ปรึกษาเขาครับ คุยกับเขา ระบายความรู้สึกตรงนี้ให้เขาฟัง มีงานวิจัยที่ต่างประเทศครับ เขานำคน สองร้อยสิบ คนที่อกหักและเจ็บช้ำจากความรักมาเนี่ย มารับการพูดคุยปรึกษาเป็นระยะเวลา เก้า สัปดาห์ครับคน สองร้อยสิบ คนเนี่ยครับ หลังจากที่ปรึกษาครบ เก้า สัปดาห์แล้ว ผลวิจัยคือคน สองร้อยสิบ คนนี้มีสภาพจิตใจที่ดีและแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ปรึกษาหรือปรึกษาน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเพราะฉะนั้นการปรึกษาเนี่ยมันดีไง มันได้ทำให้เราได้ระบายสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจออกไปให้คนอื่นได้ฟัง ในระหว่างที่เราพูดสิ่งนั้นเราได้มุมมองจากคนอื่นมา ได้กลับมาคิดทบทวนตัวเอง ได้มีมุมมองใหม่ๆในการคิดกับตัวเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าคุณช่วยตัวเองไม่ได้ คุณก็ต้องให้คนอื่นช่วยในเรื่องเรื่องนี้ และสองสิ่งนี้การอยู่กับปัจจุบัน การปรึกษา มันต้องเป็นสิ่งที่มาควบคู่กันครับ มันถึงจะทำให้คุณเนี่ยหลุดจากตรงนี้ได้เร็ว ในชีวิตคนเราครับเรามักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย สุดท้ายแล้วครับมันก็คือความรู้สึกครับที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเคยรักใครมากๆ แต่นั่นก็คือความรู้สึกเช่นเดียวกัน สักวันหนึ่งคุณก็อาจจะไม่รักเขาก็ได้ ในชีวิตที่ผ่านมาคุณก็เคยรักเพื่อนคุณมากๆสักคนหนึ่ง แต่ในวันนี้คุณอาจจะไม่สนิทกับเขาแล้ว คุณอาจจะเคยรักแฟนคุณมากๆ แต่ในวันนี้คุณไม่ได้คบกับเขาแล้ว เขาหายไปจากชีวิตคุณแล้ว เรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มันก็เป็นความรู้สึกความรู้สึกหนึ่งครับที่สุดท้ายแล้วผ่านไปสักพักคุณก็จะลืมมันไป แล้วมันก็จะไม่มีผลต่อชีวิตคุณอีก ขอเพียงแค่วันนี้คุณอย่ายอมแพ้ครับกับสิ่งที่คุณพบเจอ ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ แล้วชีวิตคุณที่คุณเคยมีความสุข คุณที่เป็นคุณคนเดิมจะกลับคืนมาแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ